ตามที่ได้เคยเสนอข่าวไปแล้วนะคะว่าน้องจูเนียร์น้องชายของนุ๊กธนดลได้ประสบอุบัติเหตุรถล้มแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วล่าสุดมีคลิปนะคะที่นุ๊กเล่าเหตุการณ์วันที่รู้ว่าน้องประสบอุบัติเหตุนุ๊กเล่าว่าน้องเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่6ธันวาแต่พ่อกับแม่ก็ไม่ได้บอกนุ๊ก นุ๊กวันนั้นนุ๊กยิ้มนะแต่ใจคอไม่ดีคือนุ๊กแบ่งโทรศัพท์ให้น้องใช้แล้วตอนที่ถ่ายรูปกับพี่ FC มีข้อความเตือนมาว่ามีคนกำลังแฮ็กข้อมูลของคุณเข้ามาทางนาฬิกานุ๊กก็เลยเอาให้ปายดูก็คิดว่าคงจะมีคนลักโทรศัพท์ไหมเนี่ยแต่จริงๆแล้วเป็นช่วงที่น้องรถล้มพอดีคุณหมอพยายามจะติดต่อญาติคือล้มตรงหน้าปากซอยเข้าหมู่บ้านจูเนียร์ก็เบลอๆอาจจะเอาหัวลงจำอะไรไม่ได้แม่บอกว่าเข้าโรงพยาบาลบ้านไผ่หมอคุยอะไรก็พูดตามหมอหมดเลยคืนนั้นเลยส่งตัวเข้าโรงพยาบาลขอนแก่นพ่อก็คุมสอบตำรวจพ่อเองก็เพิ่งรู้ตอนคุมสอบเสร็จ พ่อกับแม่กลัวลูกจะรู้เลยเหมาแท็กซี่กลับกันไป2คนเพราะตอนที่พ่อมาพ่อมารถตู้ตำรวจให้เพื่อนมาส่งส่วนแม่ก็นั่งรถโรงพยาบาลมาผมก็เป็นอะไรไม่รู้คืนนั้นนอนไม่หลับเลยมาหลับเอาตอนช่วง7โมงเช้าแม่โทรมาตอน9โมงเช้าคือเสียงของแม่รับรู้ได้เลยว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนแม่บอกว่าน้องรถล้มตกใจมากถามแม่ว่าน้องเป็นยังไงคือน้ำตาจะไหลเลยสอบถามอาการน้องให้แม่ถ่ายรูปน้องมาขาอ่อนเลยครับบอกให้พ่อจัดการห้องพิเศษเลยเสียเท่าไหร่นุกยอมให้หมอเช็คสมองน้องแต่พ่อบอกว่าหมอเช็คไปแล้ว3รอบปกติดีพอออกไปได้ก็ไปรับน้องออกจากโรงพยาบาลเลยเห็นหน้าน้องครั้งแรกบอกเลยว่าเจ็บในใจเราเป็นพี่แต่ช่วยน้องไม่ได้เลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินมีเงินแต่เราก็ช่วยให้น้องหายเจ็บไม่ได้คือสงสารก็บอกน้องว่าสู้ๆเดี๋ยวก็หายเป็นห่วงมากงานนี้แฟนคลับต่างคอมเมนต์มาให้กำลังใจทั้งนุกและน้องจูเนียร์ให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอส่วนทางเรานะคะขอให้น้องจูเนียร์หายจากอาการบาดเจ็บไวๆนะคะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ